นั่นแหละ ข้อความที่มีชัดเจนอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลของพวกคริสเตียนนั่นนะ จะมาล่อเราพวกพุทธบริษัทที่ยังโง่เรื่องความยึดมั่นถือมั่น ข้อความที่ว่ามีภรรยาก็จงเหมือนกับไม่มีภรรยามีทรัพย์สมบัติก็จงเหมือนกับไม่มีทรัพย์สมบัตินั่นนะ นี่คือว่ามันไม่ยึดมั่นในความมีหรือความเป็น ในจิตใจมันไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรด้วยความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมันเข้าไปเกี่ยวข้องในลักษณะอย่างไรก็ทำหน้าที่อย่างนั้นโดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็อยู่เป็นสุขได้ เป็นผาสุขได้ มีจิตใจสะอาดสว่างสงบ เป็นที่พอใจของพระเป็นเจ้าได้ เรื่องมันก็มีเท่านี้ นี่คือที่บอกคนแก่ๆว่าถือลัทธิ สั้นๆแต่เพียงว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็น อย่าไปหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาที่จะเป็น อย่าไปหมายมั่นปั้นมือที่ถูกสมมติว่าเอาหรือว่าเป็นอยู่แล้ว ให้ดูให้ดีๆเรื่องมีเท่านี้ ก็จบหมดทั้งพระไตรปิฎกทั้ง 84,000 ธรรมขันธ์ได้เหมือนกัน แต่ยักษ์พูดเสียใหม่ ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็น แทนที่จะพูดอย่างพระบาลีว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทีนี้ผมก็ยังมีความคิดที่มันไม่หยุดมันก็อยากจะหาให้มันดีกว่านี้ หาคำพูดให้มันกระทัดรัดกว่านี้อะไรทำนองนี้ ก็เลยลดคำพูดลงมาเหลือว่าตายเสียก่อนตาย แต่ความหมายมันกลับจะลึกลงไปเสียอีก จงเป็นอยู่เหมือนอย่างตายแล้วเนี่ย ตายเสียก่อนตาย เพื่อจะได้เกิดความคิดว่าตัวกูว่าของกู มีแต่สติปัญญาทำอะไรไป ตามสติปัญญาที่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร สติปัญญานั่นมันก็มีอยู่ในจิตในใจตามที่เราได้รับการอบรมมา มันก็รู้ว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็แต่พอเหมาะพอควร ไม่มากเกินไปไม่เป็นเรื่องบ้าหอบฟาง จะไปหอบให้มันเหนื่อยทำไมเอาแต่ที่มันจะ เป็นประโยชน์หรือเท่าที่มันจำเป็น นี่คือหน้าที่ ก็อย่าทำด้วยจิตใจ ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูกูทำกูได้กูหาอะไรมาเป็นของกู นี่มันเป็นคนตายที่เดินได้ทำการงานได้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างมหาศาลเนี่ยฟังดูมันน่าหัวเราะ หรือน่าล่อยเหมือนกัน ว่าคนตายนี่มันเดินได้ ทำอะไรได้ ทำประโยชน์อะไรให้แก่ใครก็ได้ พระอรหันต์มันก็เป็นบุคคล ที่ตายแล้วก่อนตาย คือท่านเป็นพระอรหันต์ท่านหมดกิเลสที่เป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าของเรานั่นนะ ไม่มีตัวเราเนี่ยเราเรียกว่าตายแห่งกิเลส ตายแห่งอวิชชาตายแห่งตัณหา ตายแห่งอุปาทาน เรียกสั้นๆว่าตายแล้วแห่งตัวกูของกู ตัวกูของกูไม่ได้มีอยู่นี่ก็ตายแล้วก่อนแต่ร่างกายตาย ร่างกายยังอยู่จิตใจยังอยู่สติปัญญาของจิตใจยังอยู่ ท่านก็ทำหน้าที่ที่ควรกระทำเท่าที่จำเป็นจะต้องทำหรือควรกระทำ บริหารร่างกายพอสักว่าอยู่ได้ มีทางที่ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรก็ช่วยไป มันก็มีเท่านี้ เรื่องมันก็มีเท่านี้ เนี่ยอยู่อย่างตายเสียก่อนตายกลับมีประโยชน์ เพราะว่าไม่มีตัวกูที่จะเห็นแก่ตัวกู เดี๋ยวนี้มันมีตัวกูกันมากนักแล้วมันก็เห็นแก่ตัวนั่นนะมากที่สุดมากเกินไป กระทั่งมาบวชมาเรียนมาอะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวกูจะดีจะเด่นจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ มันกลายเป็นเรื่อง ตัวกูของกูไปเสียอีก ทั้งที่เป็นเรื่องของการบวช และการบวชนี่เขาต้องการจะทำลายตัวกูของกู นี่มันมากลายเป็นเรื่องเพิ่มให้มีตัวกูของกูมากขึ้นไปเสียอีก มันก็น่าล้อ ผมก็เคยล้อตัวเองอยู่เสมอ ในข้อนี้ มันก็ค่อยๆดีขึ้น นี่ประโยคยาวๆที่ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ยึดมั่นของพระพุทธเจ้าเนี่ยผมเอามา ย่นให้มันสั้นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็น เห็นว่ายังยาวนัก ก็ย่นเสียว่าตายเสียก่อนตาย ก็ยังตั้งสี่คำพูดเอาเหลือคำพูดเดียวดีกว่าเพราะว่าง ก็เลยพูดเรื่องว่างกัน ด้วยคำว่าว่างคำเดียวนะ ถ้าจะพูดว่าความว่างมันก็ภาษาบาลีก็คำเดียว เรียกว่าว่างกันแล้วกัน นี่มันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก คือเข้าใจยากขึ้นไปอีก นี่คุณก็พอจะเข้าใจได้หรือจับเคล็ดมันได้ว่า เรายิ่งพูดให้คำพูดมันน้อยเข้าเท่าไรความหมายมันยิ่งลึกซึ้งเข้าเท่านั้น เราจะรวบรัดคำพูดให้มันน้อยคำเข้าเท่าไรความหมายมันจะยิ่งลึกซึ้งเข้าไปเท่านั้น เมื่อพูดเป็น10คำพูด ประโยคยาวๆความหมายมันกระจายกันอยู่ที่10คำมันก็ไม่ค่อยลึก พอย่นให้เหลือเพียง 4-5 คำ คำหนึ่งมันอมความหมายไว้มากมันก็ค่อยๆลึกเข้า นี่พอรวมความหมายทั้ง4คำก็เป็นคำเดียวว่าว่างนี่มันก็เลยยิ่งลึกใหญ่ลึกจนตามไม่ถึง คนไม่เข้าใจเขาก็ว่าเราบ้าแล้ว ว่างนี่มันจะมีอะไรมันจะมีดีอะไรมันจะมีประโยชน์อะไรมันใช้อะไรไม่ได้มันกินไม่ได้มันอะไรไม่ได้ไปหมด มันก็เลย หาว่าเป็นคำพูด ของมิจฉาทิฏฐิไม่มีอะไรไม่ได้อะไรสูญเปล่าไปเลย ธรรมดาไอ้คำว่าว่างนี่มันก็เป็นคำที่น่าสงสารอยู่แล้ว คือพระบาลีมีคำว่า สุญญังสุญญะเนี่ย แปลว่าว่าง นี่ผู้อ้างตัวเองเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตนี่ก็มี มากไปแปลมันว่าศูนย์เปล่า แปลคำว่าสุญญะนี่ว่าศูนย์เปล่าไม่ได้อะไรเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลย นี่มันผิดเกิน 100% ไม่แปลสุญญะว่าว่าง ไปแปลว่าศูนย์เปล่ามันก็ผิดไปเสียตั้งทีแรกแล้ว ถ้าควรจะแปลตามตัวว่าว่าง ก็แปลว่าว่างมันไม่เข้าใจ ก็ได้มันก็ยังกำกวมกันอยู่ ยังทำให้ค้นหาต่อไปว่ามันว่างอย่างไร หรือมันจะมีประโยชน์อะไร ก็มีทางให้ค้นพบว่าว่างในที่นี้หมายความว่า มันว่างจากความหมายแห่งตัวกูของกู ว่างจากส่วนที่จะไปยึดมั่นถือมั่นมัน เนี่ยมันเป็นจูงไปในทางที่ว่าจะได้มีจิตใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆเรียกว่ามีจิตว่าง จิตว่างคือว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นก็คือความรู้สึกว่าตัวกูกับของกู ทีนี้มันว่างจากความรู้สึกว่าตัวกูของกู นั่นแหละคือว่างคำว่าว่างคำเดียวก็พอแล้ว นั้นถ้าจะสอน กันอย่างที่เรียกว่า เป็นอะไรเป็นเคล็ดหรือว่าเป็นใน อัด มันก็พูดว่าว่างคำเดียว ไม่ยอมพูดคำอื่นเลย ถามสอนยังไงก็บอกว่าว่างได้ผลยังไงก็ว่างปฏิบัติยังไงก็ว่าง ใช้คำว่าว่างคำเดียวเป็นคำตอบคำถามทุกๆคำถามเลย นี่คือเราสรุป การศึกษาและการปฏิบัติทั้งหมดมันเหลือเพียงคำคำเดียวว่าว่าง